พอดเจอพอดเจอวิดไทยแอปเปิ้ลครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม 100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  1

อ๋อนี้เป็นทะเลหรือเปล่าเนีตอนนี้เป็นกุ้งล้วนอ๋อกุ้งล้วนฮัลลโหสวัสดีครับอันนั้นเป็นหมูใช่ไหมเฮ้ยไก่ค่ะอ๋อไก่ไม่มีหมูอ๋อไม่มีหมูใช่ไหมไม่ค่อยทานหมูโอ้ไม่ทานหมูอ๋ออ๋ออ๋อลาบเนี่ยครับแม่ครับผมแล้วเาต้องมาเปลี่ยนกระทะร้านกระทะเองเลยครับก็เลยตัดหมูไปเลยครับ ยองแบบนี้คร like <ic om diction aries> ับหมยองไก่ยองนี่แบบนี้เลยอ๋อครับเพราะทุกเมนูต้องมีสับปะรดใช่ไหมใช่แน่นะเสิร์ฟด้วยฟางครับครับโหตัวผัดไฟแรงมันถึงน่าปีดใชกเขาไม่ไกุ้งก็น่าทานเหมือนกัน เพิ่มเป็นทะเลก็ได้นะครับจะได้ถึงปรุงอ๋อไม่ไม่เป็นไรครับเอาไม่เป็นไรคาัมผมครับผมหรือว่าสั่งกันปลาก็ได้นะครับครับถ่าวิดีโอเลยครับผมสวัสดีครับเฮียยู่อาร์ส์ขอบคุณครับค่ะขอบคุณดี เด็ก้นไฟไร้สวัสดีครับพัดเอร์พัดเร์พิทไทยแอปเปิลครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมต่อไปก็หาที่นั่งคุณเยอะนิดนึงกวีดนตรีครับว่างก็นั่งเลยครับผมฮัลโหลสวัสดีครับ sobre esse